ขอขมากรรม
ครับ
ขอขมากรรมหมายถึงว่าเราเอาตัวเราเป็นตัวเราเป็นที่ตั้งใช่ไหม
ครับ
เป็นตัวเราเป็นที่ตั้ง เรากล่าวต่อองค์องค์ปู่องค์ย่าองค์เจ้าหลวงคาบอกว่าเออข้าพเจ้าบอกชื่อละนามสกุลเราบอกว่าหากแม้นข้าพเจ้าได้ระลึกก็ดีหรือได้รับรู้ก็ดีหรือไม่ได้รับรู้ก็ดีด้วยกายวาจาก็ดีด้วยกายก็ดีการกระทำสิ่งใด หาก ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินเจ้ากรรมนายเวรก็ดีขอให้เจ้ากรรมนายเวรในส่วนของข้าพเจ้าโปรดปลงวางอโหสิกรรมแก่ตัวลูกหลานตัวข้าพเจ้าตัวนี้ ขอให้ข้าพเจ้านี้จงมั่งมีสีสุขสมบูรณ์ผลผล หมดทุกข์หมดโศกในทุกสิ่งทุกประการอขอให้ข้าพเจ้ามีแต่เงินมีแต่ทองสมบัติพูนผลแก่ข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะประกอบสัมมาอาชีพใดๆขอให้เจริญรุ่งเรืองในอาชีพนั้นๆมีเงินมีทองสมบูรณ์ผลผลแห่งทรัพย์แห่งสุวรรณบาดาลให้ข้าพเจ้าตัวนี้นำไปเพื่อจะทนุบำรุงพุทธศาสนาบอกอย่างนี้ครับชีวิตเราจะดีขึ้นมาทันตาเห็น ให้กล่าวอธิษฐานขอขมากรรมโดยใช้ที่ว่าเทียนขอขมากรรมเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือเอาง่ายคือมีเทียนเทียนเนาะเทียนห้าคู่ดอกไม้แล้วก็ธูปหอมก็มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีน้ำอบน้ำหอม
อือฮึ ธูปธูปกี่ดอก
ธูปห้าดอกครับ
ห้าดอก
ห้าดอกแล้วก็เทียนห้าคู่
เทียน ห้าคู่
สีขาวก็ได้สีเหลืองก็ได้แล้วแต่เราดอกไม้ก็แล้วแต่เราเป็นสีอะไรก็ได้
ครับ ครับ
แล้วก็เอาเป็นน้ำอบน้ำหอมน้ำอบน้ำหอมที่ว่าน้ำอบไทยอ่ะใส่ขันเล็กๆขอขมากรรมท่าน
น้ำอบน้ำหอม ครับ ขอเข้ามา
ชีวิตของเราจะดีพลิกพื้นจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ
ครับ
อ่า
เดี๋ยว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 จะไปทำตอนนี้เลย
จากหน้ามือเป็นหลังมือ
ครับ
จากที่เราไม่มีโชคก็จะกลับมีโชค
ครับ ครับ
อ่าสิ่งดีๆอะไรก็ช่างอ่ะ
ครับ
มันอยู่ที่การขอขมากรรมคือการการอโหสิกรรมจะดีเป็นเป็นสำหรับเป็นที่ดีของเราครับ
มันน่าจะถึงเวลา ครับ ครับผม
การไม่การไม่ผูกอาฆาตไม่จองเวรไม่พยาบาทอาฆาตมาร้ายต่อคนอื่นต่อใครก็ดีอ่ะ
ครับ
สู้การขออโหสิกรรมอ่ะอโหสิกรรมอ่ะปุ๊บจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือครับ
ครับ ครับผม
อ่า องค์เทวดาทั้งกสรเสริญเจ้ากรรมนายเวรเข้าจะปลดวัดปลดระวางกรรมแก่เราครับ
ครับ ครับ
ชีวิตเราก็จะดีขึ้นลองทำตามที่นาคปู่นาคสอนนะปู่นาคบอกเงินนะครับ
ครับผม ครับผมครับ สาธุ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 
นาคได้กล่าวตามครับ
โอเคขอจบคลิปตัวนี้กัน